พระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาอัครสาวกว่า ส่วนท่านทั้งหลาย ตาของท่านเป็นสุขที่มองเห็น หูของท่านเป็นสุขที่ได้ยิน เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ประกาศกและผู้ชอบธรรมจำนวนมาก ปรารถนาจะเห็นสิ่งที่ท่านได้เห็น แต่ก็ไม่ได้เห็น ปรารถนาจะได้ฟังสิ่งที่ท่านฟังอยู่ แต่ก็ไม่ได้ฟัง ข้อคิดจากพระวรสาร ตาของท่านเป็นสุขที่มองเห็น หูของท่านเป็นสุขที่ได้ฟัง พระเจ้าทรงริเริ่มแผนการแห่งความรอดพ้น ทำให้พวกเราได้สัมผัสกับความรักของพระบิดา ผ่านทางพระเยซูเจ้า พวกเราถือว่าโชคดีที่ได้มีโอกาสฟังพระวาจาทรงชีวิต ที่เป็นยอดปรารถนาของบรรดาประกาศกและผู้ชอบธรรมในสมัยก่อนพระเยซูเจ้า แต่จะเป็นสุขมากกว่านั้น หากเราได้ฟังพระวาจาแล้วนำไปปฏิบัติตาม ดังที่บรรพบุรุษแห่งความเชื่อของเราหลายต่อหลายคน ได้ดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่าง และส่งต่อความเชื่อนี้จากรุ่นสู่รุ่น ผู้ที่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าจะได้รับพระพร